แต่ใส่ปี
มาจากตลาด
สบายดีไหมยาย
สบายดี อืม
กินข้าวเช้าแล้วบ่
แล้วแล้ว
กินกับหยัง
กินกับต้มกับแกง
แกงยัง
แกงเป็ดแกงไก่
ไก่ยัง
หวานไก่นี่แหละ เอ้ยหกเองเนาะ
ก็เฮ็ดอีนี่เดี๋ยวนี้
ไก่พันธุ์ไก่บ้าน
ปลาปลาเนี่ย
ไก่ป่า
ไก่บ้านไก่ปลา
เจ้าเจ้าหน้าที่ เจ้าเจ้าหน้าที่แม่ครัว นั่งเกี่ยวหมาก มันมาแต่ตลาดได้เป็นไงแข็งแห้งอะไรเป็นไงจักปีได้เป็นไง
แกแห้งก็ไม่ตะเกียนะนะ
หมดไปที่ไก่
แปดสิบปลาย เจ๊เพิ่นอยากได้อายุได้หลายคือเป็นไงเฮ็ดจะได้
เอาลงที่เอาลงให้ที่
แต่ว่าคืนเอาที่เก่าสิบ
ให้มันได้หกสิบเจ็ดสิบ
<laughs> ลง เดี๋ยวจะสิลงไหลมันเลย
ไง
เอาไม้เอาไม้ต้อยเอานี่เนาะ
เออ
โอ้
ไทย
เพิ่นวัยรุ่นเป็นไง
ไปสู่ไทย
วัยรุ่นอายุสิบห้าดินโทรศัพท์ ดิน TikTok พุ่นเด้
เบิ่งเลยติ๊กตอกก็ดีเลยอยู่ไสล่ะ
ใส่หวนจักเบิดได้เป็นไง
ไปดินอยู่ไสเบิ่งกันเด้อ
ไม่ใหญ่ซื้อจะได้ไม่ใหญ่
ไทย
ไม่ใหญ่เนี่ย
ข้าวกับแก้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่เท่ากับแก้วนามสกุลแก้วกาบ
นี่จะทุ่งกับยาลาเพก
ฮะ
ยาลาเพก
ลาล่าเอาเลยลาลาลาล่าลาล่าเพชรดาล่าเพชร
ยาลาเพก
แม่ยัง
เด้ไม่ใหญ่เด้ไม่ใหญ่เด้ซื้อใจไม่ใหญ่
แม่ยัง
ใช่
ฮะคนบ่ต้องมา
บอกไม่ใหญ่ซื้อใจไม่ใหญ่
เกแก้วเกแก้วมานี่
บ่มีสีบ่มีชื่อ
ขี้ขี้คุยเนาะเนาะไม่ใหญ่นะ
เกแก้วมานี่
หมายังเป็นเนี่ย
เพิ่นมาแต่ทางใดไม่ใหญ่ฮะ
มากับคุณแล้ว
คนทางใด
มาแต่ดง
เวียดนาม
คนเวียดวะเนี่ย
เวียด
เวียดนามต้องต่อย คนเอ้ยไปดูอายุสิบห้าดิน TikTok บ่เป็น
ติ๊กตอกเบิ่งอยู่
ฟังเพลงเพิ่นน่ะ
สัง